อุ๊ปส์ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ ไลฟ์อยู่ ไหวไหม ทุกคนมีคนมา เฮ้ยทำไมมาอย่างนั้นละตลก ทำดีๆมาสัมภาษณ์งานค่ะพี่
มาสัมภาษณ์งานเหรอ แผนกอะไร
ฮะ
แผนกอะไร
แผนกกำลังใจค่ะ <laughs> มาดีๆเร็ว มานี่มานี่ ทำไมไหวไหมเนี่ยหน้าดูแบบอ่อมมากเลยอะ
ออกมาไลฟ์เนี่ย
อ่อมมาก อ่อมเดส มาแล้วนี่ไงมีแต่คนถามถึง
สวัสดีครับ มาแล้วอะไรเนี่ยแผนกกำลังใจงุ้ย
ชิฟฟ่อนอร่อย
ชิฟฟ่อนอร่อย
พี่ทิพย์เอาชิฟฟ่อนมาให้หนูเมื่อวาน
เอาจริงเหรอแล้วของพี่วัง
เอาปะ
ได้ สวัสดีฮะสู้ๆฮะขอดีฮะมาแล้ว
ทำไมหน้าดูเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยดิไปคุยเรื่องที่ซีเรียสมากๆมากๆมา
พี่วางไม่ชนจอยแต่มาตัว <laughs> ทุกคนไปพักก่อนไหม
เออ ได้ ไหนนิดหน่อย
ไม่น่านิดอะดูทรงแล้ว
เดี๋ยว
หน้าอ่อมมาก
สวัสดีฮะ อะไรอ่ะพี่วัง
พี่วางไม่ได้ง่วงพี่วางไปทำงานพี่วางไปประชุมมา
ใช่ไปประชุมมา อะไรเนี่ยข้าวต้มมีเรื่องอะไร ข้าวต้มมีเรื่องจะฟ้องอะไรฮะ
ชาวด้อมชาว
อ๋อเขาฟังอ่านเป็นข้าวต้ม
ตาลายโถ เจอตัวจริงมาแล้ว
ดูครับ ตัวจริงจริงหรือเปล่า ตัวจริงๆหรือเปล่า เมื่อเช้ามีวีเขาบอกว่าเป็น VIP มาหาพี่วางอยู่นะตอนเช้าอ่ะเอาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น VIP ของหนูนะ
ของหนูด้วย
เออ
เหรอ
เขาบอกว่าเป็น VIP นะ
เออเหรอเหรอ
เออใช่
แล้วพี่วางเป็นอะไร
ไม่รู้ไง
VVIP นี่มาเหนือ
มาย่อมาจาก
ไม่รู้
very very
very very
เมื่อกี้ก็มานะใครมาอ่ะ
เออ แดเนียลชนจอ
ชนจอด้วย
เออเดี๋ยวแบบนะ เฮ้ย
ฮะ
ครับ
แล้วยังไงซิไหนแล้วซิยังไงซิ
ไม่เขาก็มาชน
อ่ะแล้วไงต่อ แล้วไงต่อฉันแล้วยังไงต่อ
ก็ไม่แล้วยังไง
อ๋อแล้วไม่ยังไงด้วย ไหนทุกคนไล่ฟังหน่อยซิทางไหนซิเขาไปชนจอดแล้วเขายังไงต่อ
ปล่อยมันเนี่ย
ทำไมนะ
ตาลามาก
เออเหนื่อย ผมรักคุณ
เขาบอกคนอื่นบอกแฟนคลับบอกแฟนคลับ จริงๆ เขาบอกว่าให้สอนพูดอะไรนะ ยังไม่ไปสนใจผม ก็มีคนเมนไหมล่ะก็มีคนเมนบอกว่า
เขาบอกรักได้ไหมเหรอ
ก็มีคนเมนว่าให้สอนแดเนียล หนูไม่ได้เป็นคนออก
พีเคเป็นหนึ่งเกมอะฮะแล้วเขามีการบอกรักกันด้วยเหรอครับทุกคน ไหนซิยังไงซิไหนเล่าซิ
ใช่ เหมือนคน พี่ให้นี่ไง พี่เล็กซ่าเป็นคนบอกว่าให้สอน
อ๋อเหรอ
เขา
สอนเขาเหรอสอนคำว่าอะไร
ก็ผมรักคุณ
อ๋อเหรอ
ใช
อ๋อ่ โอเค
พี่ขอโทษความผิดที่เองเฮ้ย ไม่พี่วางไม่ได้กดหรอก
รู้ได้ไง
รู้
อ๋อรู้ด้วย รักทุกคนอ๋อรักทุกคนแหละทุกคนใครเข้ามาแล้วขอใจส้มให้น้องน้องด้วยนะ
หนูขอไปเยอะแล้ว
เอาเหรอ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่
เหนื่อย
ตาจริงเหรอตาดูลาขนาดเลย
อืม ไหวปะเนี่ย
ไหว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 แหละ
โอ้
เหนื่อย
5 นาทีไม่มีอยู่จริง
ไปถึงอะไรเหรอ
ก็ตอนแรกที่บอกว่าขอคุย5 นาทีแป๊บนึงนะ
ใคร
พี่วางบอกหนูอะ ว่าขอคุย5 นาทีแบบหมายถึงที่จะไปคุยกับพี่เขาอะ
อ๋อ ใช่ไปประชุมแป๊บหนึ่ง หลายเรื่องอ่ะตอนเนี้ย ระวังเสื้อนะคะยับน้องยับน้อง
ยายน้อง
อ๋อผมรักคุณ
อะไร
อ้าว <laughs> อยากให้น้องอ้อนละสิพี่วางเออยังไม่เคยเห็นหนูอ้อนเลยอ้อนไงอ้อนด้วยเลย
หนูอ่านไม่เป็น
อ้าวเหรออ้อนไม่เป็นอ่ะ จริงอ่ะ
จริง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
หยุดดิ
จริงอ่ะ
เออ
อ๋อเหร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 อ
เขินอะ เหนื่อย
อุ้ยแดเนียลโทรมาทุกคนเสื้อหน่อยสิ
ได้ค่ะ
ขอนะฮะ
โอเคค่ะ
ชอบแต่งตัว
อะไรอ่ะ
ยายน้องพิมเนตร แดเนียลบอกว่าผมรักคุณ เออโอเคโอเคโอเค ได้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  ได้โอเค ผมรักคุณก็ผมรักคุณโอเคโอเคได้ได้ได้เข้าใจได้ไม่เป็นไร
พี่ทันเหรอ
พี่พลอยใจมันเทาแล้วนะพี่พลอย พี่พลอยผมขอใจให้น้องหน่อยเร็ว เร็ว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  อยากเอาอะไรเนี่ย
อยากเอาบาง
เออผมขอเสื้อ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวมานะผมคุยงานอีกนิดนึง
ได้ได้ได้
พี่หมอ
สวยกว่า อดครวญสุด มานานแล้วค่ะ แดเนียลบอกผมรักคุณ เสียงชัดเจนมาก เสียงอดครวญ ที่มาทำงานเยอะทุกคน สวัสดีค่ะ ทำงานเสร็จแล้ว ใช่พี่วางขับรถเก่ง แม่มา bye bye คนในกล้อง
บ๊ายบาย
เข้ามาค่ะ <laughs> มาไม่ทันตอนไลฟ์กับแดเนียล อ่ะ <laughs> เหมือนพระ พี่เอ็มสวัสดีครับไม่น่ารัก คืนนี้พี่วางต้องไปบ้านไหนไหมไม่ได้ไปค่ะ เอ้ยไม่รู้ไปถามพี่วางเองสิอยู่จะรู้ได้ไง คุณแม่ดังตลอดจริง ไม่โปละ ชอบตอนคุณแม่ดักทางพี่วาง สวัสดีค่ะ คุณแม่กับลูกสาวสวยเหมือนกัน ใช่ อายุโอเค
ฮะ
โอเคไหม
โอเค
โถ
ทำไมอะ
พี่วางต้องมีประตูโดเรมอน
อะไรนะ
มีคนบอกพี่วางต้องมีประตูโดเรมอนค่ะขับรถเก่ง
เหรอ
โดโฮเรมอน
คุณแม่เป็นผู้จัดการน้อง ด้วยไหมคะ
แม่เป็นผู้จัดการน้องได้ไหม แล้วเอาอันนี้ออกด้วย
โอ้โห
ตลก
อ๋อคุณแม่ขอบคุณครับ
แกะก่อนแกะก่อน
ได้ครับ
เคยกินรสนี้ปะ
เคยวานิลา
ชอบมาก
สมัยพี่ว่างเด็กๆก็มี
เหรอ
อืมตอนที่พี่ว่างเด็กๆเลยอะสมัยก่อนมี
สมัยก่อน
ใช่
อ๋อ
ทำไมอะ
ปะ ทำไมยังน้องน่ารักขนาดนี้จริงหรือเปล่า
จริงอ่ะเปล่า
นวดพี่วางหน่อยเดี๋ยวพี่วางไหลสุด หนูนวดไม่เป็นน่ะ
เหนื่อยจัง
เดี๋ยว แม่เจนน่ารัก เนียนเรียกคุณแม่เลยเอ้าแล้วจะให้เรียกอะไร ปังปอนไปไหนพี่ปังปอนไปไหน
อยู่ข้างล่างอะ เดี๋ยวไปหา
เปล่ามีคนถาม
อ๋อ ไลฟ์นานแล้วเหรอ
สักพักนึงแหละ
อ๋อจริงเหรอ
เนี่ยชั่วโมงแล้ว เวลาน้องยิ้มสดใส
พี่วางอะไรอะหายเหนื่อยเลย
ยังไม่ลืมไลฟ์สดเมื่อวานสนุกมาก พี่วางใครล่ะ หมอนนวดประจำตัวพี่วาง สรุปก็คือลุกอีกทีหนึ่งอะ ไหลหลุด
โอ้
อ๋อ
นี่
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย โอ้ตกใจหมดเลยนะ
ให้ทิปหนูด้วยนะคะพี่
ปกติให้ ทิป2,000นะ
โอ้ย ไม่เอาค่ะ
อะไรอ่ะอ๋อน่า อะไรอ่ะอ๋อน่ารัก น้อง
ไม่วางเลยค่ะภาษาไทยไม่แข็งขนาดพิมพ์กะเพราพิมพ์เป็นกระเพาะเลย <laughs> เอ็นดูอ่ะ
พี่ผิดเหรอ
ไม่ผิดค่ะ ไม่เคยผิดอยู่แล้ว <laughs> ป่วยปะ
FC จากขโมย
ยะโสธร
อ๋อยโสธร มองไม่ค่อยเห็น ตาพร่า
มาภูคองได้ไหมคะ
มา ไม่คุยด้วยแหละ
ไหนพูดมาภูคองให้หนูฟังหน่อย
มาปงคองพี่โมสู้ๆ ได้ไหมแดนนี่โทรมาบ่อยจัง
ลงก่อน พอดี มีคนโทรมา <laughs> ต้องไปจริงๆละไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ